โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่รถคันสีแดงนี่
<chuckles> อยู่กันในป่าครับผม
เอออยู่กันในป่าแล้วทุกคนดูรถเพิ่งออกมาใหม่เลย
อันนี้คือใหม่แล้วเหรอ
อาฮามือสอง
<chuckles> มีรอยอะไรก็ไม่รู้อะ ฮ่าฮ่า
มือสองมือสองคุณภาพดี
มือ เขาบอกมือสองสภาพมือมือแปด
บ้าเหรอมือแปดพอดีรถมันเพิ่งตกเขาแล้วผมเพิ่งกู้คืนขึ้นมาได้นะครับนะ
อ๋อโอเคแล้วเนี่ยเราถือปืนทำไมน่ะ
แน่นอนอยู่แล้วทุกคนเห็นไหมนั่น
คือยังไงครับเราจะเอาปลายกระบอกปืนไปเสียบดาก
เห็นไหม เสียบดากกวางบ้าเหรอ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เรามันนักล่า
อ๋อ
อย่าให้กูต้องล่าเมียกูต้องหอยอ้ออ้ออ้อไม่ใช่ยังเจแต่ก็ออกล่าได้เหมือนกันนะครับทุกคนนะ
อ่าครับผม
โอเควันนี้เราจะมาล่ากวางนะครับนะ
โดยการใช้ด้ามปืนตี
อืออืออะไรอ่ะเออเอ๊ะดามปืนตีมันอืออือไม่ใช่นี่โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะล่ากวางนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นคนโหดร้ายนะที่ต่างประเทศอ่ะเขาเขาเขานิยมล่ากวางกันเพราะว่ากวางมันมีจำนวนเยอะแล้วมีแบบฤดูล่าอะไรอย่างเงี้ยเออไม่พูดเยอะละกัน
ไม่ไม่ไม่ อ๋อ เออแล้วแล้วล่าอย่างอื่นไม่ได้เลย
ล่าไม่รู้อ่ะก็มีกวางก็ล่ากวางหวัดดีโอ้เฮ้ยเฮ้ยมันหันตูดให้เราอ่ะ
อ๋อ สวัสดีโอ้ย เออหันหลังมา
จริงเหรอเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งเร็วอ่ะ
เอ้ย
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยถ้าผมเอาปืนไปจิ้มตูดมันได้ไหมเอ้ยหยุดขอจิ้มตูด
เอ้ยหยุดโอ้ยแต่มันวิ่งไวนะ
เฮ้ยมันวิ่งไวทุกคนผมว่าเราอาจจะต้องแบบต้องค่อยๆย่องทุกคน
อ่าโอเค
อย่าส่งเสียง
อ่าเหมือน sniper ซุ่มยิง
อย่าส่งเสียง
อืม
มันหลบเข้าพุ่มมาแล้ว
อืมเหม็นมากเลย
เดี๋ยวก่อน อะไรนะ
เหม็นมากเลย
เหม็นตูดกวาง
เหม็นปากพ่อ
ฮ่าฮ่าหญิงแม่งเอ้ยมันไส้
<chuckles> มันไส้กวาง
มึง
<chuckles>
<laughs> มันไส้กวางอ่ะโอเคแต่ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจจริงๆแล้วเป็นคนที่แบบว่าจิตใจดีนะครับนะรักสัตว์นะเดี๋ยวพี่จะกินน้องให้อร่อยอร่อยเลยแล้วกันนะครับ
อ่า อืม อ่าแล้วเอาหัวหัวกวางไปแขวนไว้บน
อ่า
บ้านด้วย
เดี๋ยวแขวนไว้ห้องนอนเลย
เออหลอนเหมือนกันนะ
เนื้อนี่เอา เนื้อเอาไปผัดเผ็ดนะครับแล้วก็
อ่าแล้วเอาลอกหนังมาทำเป็นพรม
อ่าเอาไว้ผมผมเช็ดเท้านะครับอืมทำไมใจร้ายจังเฮ้ยแต่ที่ต่างประเทศเขาทำแบบนี้จริงๆนะ
ถูกต้องครับ ใช่มันต้องใช้ให้คุ้มแบบว่าสัตว์ตายถึง
อุ้ยยิงซ้ำได้ไหมอ่ะ
ยิ <chuckles> งดักหมา
เดี๋ยวเผื่อมันไม่ตาย
เฮ้ยแต่เวลายิงอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องยิงทีเดียวให้ตายนะไม่งั้นมันจะนับว่าเป็นแบบว่าการทรมานมั้ง
โอ้ทำไมอ่ะ อ๋อคือแบบต้อง one shot one kill ว่างั้นเถอะ
ใช่ มันต้องยิง
ก็คือลากหัว
ส่วนหัวส่วนคอน่ะ
ลากหัวคมคม
ถูกต้อง
โอเคทุกคนตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเราจะต้องล่ากันกี่ตัวนะครับนะแต่เดี๋ยวขอเอามาเก็บตรงที่รถปิกอัพโอเค
อา โอเค
เฮ้ยดูจากสภาพแล้วผมคิดว่าเราน่าจะล่าได้อีกหลายตัว
อาอีกประมาณตัวหนึ่ง
ใช่หรอเออสักสี่ห้าตัวนะ
อาสี่ห้าตัวนะครับ
เออขับรถมาตั้งไกลล่ากวางแค่สองตัว
ครับ <chuckles>
โอเคทุกคนอุ้ย
เฮ้ยมีแล้วสงสัยมันมาตามหาเพื่อนมัน
เฮ้ยคุณว่าผมยิงแม่นไหม
อ้าวเฮ้ยผมว่าแม่นอยู่แล้ว
คุณ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมยิงแบบไม่มองได้ไหม
เฮ้ย ทำได้ไงวะ เฮ้ย เอาเรื่องจัด ฟลุกเปล่า
เฮ้ยเอาดีคือแบบ
โดนเฉยเลยว่ะ
นัดเดียวคือตุยเย่เลยนะครับทุกคนนะ
เออตัวจิ้มบองบองเลย
โอเค ฉันขอโทษนะแต่ว่ามันจำเป็นนะเพื่อน
อา
โอเคเฮ้ยเราหิ้วเราหิ้วกวางอยู่แบบเขาเรียกอะไรบนบ่าเนาะ
อืม
โอเคเฮ้ยเราแข็งแรงเหมือนกันนะนี่เอาดีนะ
เออ
โอเคครับเก็บกวาง
ไม่กวางมันอาจจะตัวผอมก็ได้
No deer allow please kill to deer call อ๋อเขาบอกว่าให้เรียกน้องเดียมาหน่อยอ่ะ
ไม่ใช่ เขาล่อสัตว์ ทำเสียงล่อสัตว์
<laughs> อ๋อถ้าเป็นถ้าเวลาเราล่านกเราต้องทำเสียงไง
จิ๊บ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 
อ่าอย่างนี้อย่างนี้แต่พอเรียกถ้าเราจะล่ากวางเราต้องเรียกยังไง
อาเออ ๆอะไรประมาณนั้น กวาง กวาง
กวางขาวอยู่กวางขาวไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้น
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเรียกกวางก่อนละกันนะ
อืม
กวาง
ไม่ต่างกันจากเมื่อกี้เลย <chuckles>
โอ
อ๋อ
้
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่เสียงจากปากนะครับ เสียงจากตูดนะครับ <chuckles>
<laughs> พอดีท้องเสีย
ขมิบนิดหนึ่ง
<laughs> ท้องเสียนะ
<chuckles>
เออ
อาอีก <laughs> อีกนิดหนึ่งจะเล็ดออกมาแล้ว
อุ้ยแล้วเหมือนแล้วเหมือนด้วย โอ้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  โอ้ย
<chuckles>
เหมือนว่ะโอเคเดี๋ยวผมเรียกไหนอะ
เออ ไม่เห็นมีเลย
กวาง
กวาง
อยู่ไหนจ๊ะ
เออ
ฮัลโหล
Hello my friend เหมือน หรือว่าเราต้องเดินไปในลึกๆก่อน
เอ้ยผมผมอันนี้ผมก็เรียกได้ อุ้ยไม่ใช่นี่เลย
<chuckles> อันนี้ไม่น่าใช่แล้ว
เฮ้ยผมเห็นอะไรแวบๆอยู่ข้างหน้าผมแบบดำๆกิ้งไปกิ้งมาว่ะ
<laughs> จะเป็นผมคุณอะ
อ๋อเหรอผมคิดว่ากวางโอเคขอเก็บ
<laughs>
<laughs> คิดว่าแบบเออคิดว่ากวางมันวิ่งผ่านหน้าผ่านตาไป
ไม่ใช่
เอ้ยไอ้หนู
ไปไหนหมดวะ
เพราะเรายิงกันไปสองแล้วว่ะ
เออ มันแบบอาจจะไปบอกเพื่อนมันว่าแบบ เฮ้ย อยากมาที่นี่ อะไรเงี้ย
หรอ
เออ
เจ้ากวาง
กวาง มันมา
ไม่ ไม่เห็นมีใครเลย
เออ
เฮ้ยหรือเราต้องไปล่าที่อื่นทุกคนผมคิดว่านะ
อา
เราอาจจะต้องไปหาที่ล่าที่อื่นนะครับเพราะว่าแถว
อา เจอแล้ว เราต้อง อย่า อย่า อย่าเข้าไปใกล้ เราต้องสอย
เราจะยิงตรงไหนดีอะ
เฮ้ย ระวังอย่าไปยิงนะ
ฮะ
ยิงหัวหัวหัว
อันนี้คืออะไรอันนี้กระเจียวไม่ใช่นะ
อันนี้อันนี้น่าจะตัวเมีย
อ๋อทำไมดูจะดูนี้
ขา ขาขา
อ๋อขาเฮ้ยเรายิงตรงไหนดีอะให้มันทรมานน้อยที่สุดทุกคน
ยิงหัว ยิงหัว
ยิงหัวเหรอ
ใช่แล้ว โอเค
อู้ ขอโทษนะ ตั้งใจเจตนา
อ้าว โอเค เยี่ยมเลย
โอเคทุกคนเราน่าจะได้ตัวที่สามของวันนี้แล้วครับนะเฮ้ยรถมันน่าจะเต็มแล้วว่ะ
ครับผม อืม
โอเคเดี๋ยวเราเอากวางไปเก็บที่รถกันก่อนเนาะ
ครับผม
ระหว่างนี้ก็ถ้ามันมาอีกสักตัวก็คงดี เออเออล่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 อ
เออล่อ ๆ ๆ ไปเรื่อย ๆ ครับ
ร้องไปด้วยเนาะ
มา
ไปไปไป โอเคเดี๋ยวเอาไปเก็บที่รถตอนนี้มีทั้งหมดเออ สองนี่
สามแล้ว
บวกหนึ่งก็เป็นสามตัวหุ้ย
แล้วเราเอาไปทำอะไรเยอะแยะวะ
มันยังน่าจะได้อีกสักตัวหนึ่งไหมอะ
เออ ผมก็คิดว่าอย่างงั้นนะ
เนาะมันน่าจะได้สี่ว่ะทุกคน
เออ
เดี๋ยวเออลองทำเสียงแล้วกันนะน่าจะหลงหลงมาอีกสักตัวหนึ่ง
เออ
สวัสดีครับ
โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรแวบ
เฮ้ย
ๆ วะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ ใช่ เฮ้ย
เฮ้ย
เออว่ะ
เฮ้ยมันเดินมาเลยอะเฮ้ยทำเสียงทำเสียง
มัน
เฮ้ยมันเดินมันเดินมันเดินเอาเลยนะเอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหมยิง
เอาเลย เอ้ย
ตูด
สวย
ซ้ำซ้ำศพ
เอ้ยซ้ำปากหมาด้วย
อืม เอาให้ลิ้นสีดวงแตกอืม
โอ้โหไอ้ที่แดงๆนี่ไม่ใช่เลือดนะนี่สีดวง
<laughs> โอเคทุกคนตัวที่สี่เรียบร้อยโอ้โหดีเลยเราไม่ต้องเดินไกลนะเพราะว่ามันแบบล่าแบบใกล้รถอะไรแบบเนี้ย
อ่า เราไม่ขับรถชนสัตว์ไปเลยวะ
เฮ้ยไม่ได้มันโหดร้ายคุณป่าเถื่อนไม่ใช่
อ๋อ
จี ที เอ นะเว้ย
<laughs> ไม่ใช่นะ โอเคโอเค
ขับรถชนอ่ะโอเคผมคิดว่าตอนนี้เราได้สี่ตัวใช่ไหม
ครับผม
เสร็จงานนี้ผมคิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวผมจะออกรถใหม่เลย
อ่า อ๋อ คือเอาไปขวาย
เอาไปขวายเอาไปขายไง
เอาไปขวาย
ผมจะออกเทสลา
อ่า
อ่าเทสลา
เทสลา นี
ยิงแบบไม่ต้องเล็งอะครับ
่ one shot one kill
ลากหัวคำคำ
ขอแบบสองตัวได้ไหมแต่หนึ่งนัดได้ไหม
โอ้โหมันไม่ยืนมันมันมาทีละตัวดิน้องชาย
อ่า โอเค
ถ้ามันมาสองตัวผมก็จะจัดสองอุ้ยเยอะนี่ เยอะนี่
เต็มแล้วมั้ง เสียงกวางเหรอวะ เสียงเหมือนคนเสียวอะ
ใช่หรอ
อ๋อ help ปะ
เออมี เฮลเหรอช่วยด้วยเห รอ
help help me out อะไรหนึ่งอะ
สวัสดีครับ
ใครวะเสียงใครอะ
มีหรือว่ากระสุนเราไปโดนใครหรือเปล่าวะ
เออว่ะ
แบบเรายิงเราไม่ค่อยได้เล็งอ่ะ
แบบยิงแบบเฉียดๆอะ
ขอโทษนะครับคุณต้องการความช่วยเหลือเหรอครับ
เฮ้ยตรงไหนวะ
เฮ้ยผมไม่รู้ว่ามันมาดังมาจากตรงไหนอ่ะ
เขาเขาว่าเสียว
เสียว เฮ้ยเฮ้ยมันเสียงคนแล้วอะไรเฮลเฮลสักอย่างหนึ่งอ่ะ ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่
มีเกี๊ยว
ต้มยำอะไรอย่างงี้เหรอ
อะไรวะ มีเกี๊ยวก๋วยเตี๋ยว
เมียวเมียวอ่ะเมียวเมียว
เสียว ไม่ใช่ยังเจ โอเค
เฮ้ยแถวเนี้ย
Somebody help อะไรสักอย่างแบบประมาณว่าใครก็ได้ช่วยผมด้วยหรือเปล่าวะทุกคน
เออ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 
เอ้ยพี่
ตรงไหนวะเนี่ย
พี่อยู่แถวไหนอะ
เอ๊ะ
พี่ครับหุย
เสียงมันอยู่แถวนี้เลย
เสียงมันอยู่ข้างหน้าเราเลย
เออ
พี่ เฮ้ย
เฮ้ย ส่องดิ
อะไรวะ ดำดำอ่ะ
เออ
ไอไอ้ดำดำมันคืออะไรอ่ะ
มันเหมือนเป็นร่างใครไม่รู้มันกำลังกินอยู่อ่ะ
มันกำลัง กินคนเหรอ
เออ ฮะ
ทำไงอ่ะ
ต้องยิงป่ะ
ยิงเหรอ
ยิงยิงที่ตัวมันจะโดนป่ะ
ยิงเลงนะ ไม่โดน
ตายเลย
คือตัวอะไรอ่ะ Going hunting again
ฮะ
ออกไปล่าอีกครั้งหนึ่งเหรอ
เฮ้ย
แล้วคือไอตัวเมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะ
เออ
Yes ใช่ ทำไม อะไรอ่ะต้องเอาอาหารไปให้ใครเหรอ
อะไร เหมือนฉัน ฉันมีลูกสาวที่จะ ฮะ
And I live only ever
เหมือน เหมือนเขาคุยกับใครบางคนนี่แหละ
เกี่ยวกับการล่าใช่ไหม
เออ ว่าแบบล่าเพื่อแบบว่าเลี้ยงดูครอบครัว
อ๋อ เราคงไม่ได้ตั้งใจอะเนาะ
อืม
เหมือนว่างานนี้ก็คือชีวิตของเรา
ใช่
โอเค เขาให้โอกาสเราอีกครั้งหนึ่งเหรอวะ
น่าจะใช่นะ
ไอตัวนั้น อุ๊ยเฮ้ยคุณดูทุกคนดูสภาพ
อาจจะตอนเย็นอะไรเงี้ยเหรอ
กลับเลย เทสลาไม่เอาแล้ว อุ้ยแล้วกวางไม่อยู่แล้วด้วย
อุ้ย กวางหาย
เทสลาไม่เอาแล้วกลับได้ไหมอะ
กลับเลย กลับว่าไม่
อุ้ย
ไม่ ไม่ตี้อะ
อุ้ยผมไม่ไม่อยากยิงเลย เอ้า ยิงมันไป
จริงๆให้มันจบไป
เออไม่อยากล่าเลยนะครับ ขอโทษด้วยนะ
เออขอโทษด้วยนะคุณกวาง
ขอโทษคุณกวางด้วยนะครับ โอ้
อยู่ดีๆก็มืดอ่ะ
โอ้
ยิงตัวเดียว มืดเลย
มืดตื้อตื้อเลย
เลยอ่ะ
โอ้โหแล้วเรา โอ้ทุกคนผมว่า อ้าว
เออ
ผมว่ารีบ
รีบรีบ รีบยิงดีกว่าไหม
รีบล่าแล้วก็รีบออกจากที่นี่ดีกว่านะครับ
เออรีบไปดีกว่าครับ
โอเค ขอโทษนะ จริงๆ ฉันไม่อยากทำแบบนี้แต่มันจำเป็นน่ะ
เออ
ฉันมีลูกที่ต้องเลี้ยงดูนะ
ถูกต้องแล้ว
การตายของนายฉันจะทำให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดเลย จะไม่ให้เหลือทิ้งเหลือขว้างเลย
เออ
อยู่ไหนอะ เฮ้ย
มาแล้ว
แต่ตอนเนี้ยถ้าผมกดเรียกกวางอะ เสียงเป็นเสียงนี้แล้วว่า
มันเป็นเสียงเฮลอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมเป็นเสียงนั้นแล้ววะ
กลัว เฮล
ฮะ
หรือเราไม่ได้ล่อกวางแล้ววะรอบเนี้ย
เขาล่ออะไรอ่ะ
ล่อปีศาจหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย
อุ๊ย ไม่ต้องเล็งเลยเหรอ
ไม่ต้องเล็งแล้ว
โนสโคปเลยวะ
โอเคทุกคน ได้ตัวที่ สาม
ไม่สามแล้ว
โอเคโอเคโอเคน่าจะได้สี่ห้าตัวโอเคมา อุ้ย
เสียงโคตรหลอนน่ะ เออ
บุญใดที่ข้าพเจ้าทำมา
ถ้าสมมติไม่พูดคำว่าเหวจะพูดคำว่าอะไร
เฮล ไม่รู้อ่ะช่วยด้วยซอยคอยแน่ ซอยคอยแน่
โอ
เป้ ง
ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
พูดอะไรวะ
มันบอกว่า please ได้โปรด ไม่นะ ได้โปรด มันพูดวนๆ มันเหมือนคนเลยว่ะ
เออเหมือนคนนะเนี่ย
เออ แล้วดูมันยังกระดอกกระแดกอยู่เลยอะทุกคน
สงกสงแงกเลยอะ
อุ้ยผมว่ามันที่นี่มันแปลกเกินไปแล้ว
เออโคตรแปลกเลยอะ
อุ้ยมันอยากกลับบ้านแล้วว่ะ อุ้ย
กลับบ้าน
เฮลอีกแล้ว
เออ
อุ้ยนู้นเออ
เออ
รีบยิงรีบกลับเลยนะ
กลับบ้านดีกว่า
พอแล้ว ไม่เอาแล้วนะทุกคนเทสลาไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วกลับกลับเลยกลับเลยแค่นี้พอแล้ว
ขับรถกระบะเก่าๆก็ได้นี่อะเต็มแล้วนี่อะ Going hunting again
เออ
ไม่อยากไปล่าแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เย็ดอีกแล้วทำไม I have a got two feet
ฉันมีพระ
เฮ้ย แล้วทำไมมันมืดอย่างนี้อ่ะ
เออ ฮะ
เหมือน ลูกตาป่ะ
ฟ้ามีตาเหรอ
ฟ้ามีตาเวรกรรมมีจริง เฮ้ย
เวรกรรมมีจริงว่ะ
คืออะไรวะ อะไรอ่ะ
เป็นดวงจันทร์เหรอหรือมันเป็นอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ อุ้ย ยิงอยู่
เอ้า อะไรวะ
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วย
หาฝากด้วยครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน วันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย
อย่าไปล่าสัตว์นะ มันไม่ดีนะทุกคน
อืม